น่ารักมากของจริงไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย อันนี้คือประโยคที่ได้ยินบ่อยมาก ขายมาพันแบบ ขายดีที่สุดก็ต้องเป็นนาฬิกาสแตนเลสเป็นดิสนีย์ที่ฐานแฟนเยอะมาก มีเคยซื้อสูงสุดทีเดียวเลยนะสิบเรือน หลายหมื่น จริงๆไปเดินตลาดกับเพื่อนสนิทแล้วก็แบบไปเจอนาฬิกาอยู่ที่แบกดินอะเจอที่ตลาดปัฐวิกรณ์รู้สึกว่าเฮ้ยแปลกจังแบบไม่เคยเจอมาก่อนเป็นคนชอบของที่มีอยู่ชิ้นเดียวแบบไม่ซ้ำใครแล้วพอเห็นปุ๊บก็แบบเฮ้ยไป search หาข้อมูลว่าแบบอันมันคืออะไรเพราะว่ามันดูเก่าอะคือแค่เห็นก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ของปัจจุบันแน่ๆนาฬิกาบางเรือนมันจะมีปีผลิตอยู่ที่กล่องเราก็ดูปีผลิตแล้วก็บวกลบเฮ้ยมันสามสิบห้าปีแล้วอะทำไมมันยังใหม่ไม่พอเอาไปใส่ถ่านก็ใช้ได้เลยอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบทึ่งถ้าย้อนกลับไปนะเวลานั้นตอนที่นาฬิกาผลิตออกมาเอ็มแบบอาจจะร้องอุแวะอุแวะอยู่เลยอะลองสั่งเป็นเซตของเขาเรียกวอลต์ดิสนีย์ค่ะแล้วก็ถ่ายรูปก็เลยลองโพสต์ขายดูเริ่มจากแบบไม่กี่เรือนเองค่ะเริ่มจากแบบห้าเรือนแล้วแบบปรากฏว่าเฮ้ยเออมันขายได้นะมันมีคนทักมาถามนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นฉ่ำอะหนึ่งในความหมายของมันอะก็คือคำว่าเพื่อนสนิทเราก็เลยแบบอ้าวงั้นฉ่ำๆแล้วกันก็เปิดขึ้นมาน่าจะสองปีครึ่งได้ ขายมาหลายร้อยแบบเลยน่าจะเกินพันแบบได้มั้งคือจัดหมวดหมู่ให้กับตรงตู้นาฬิกาเลยมีตั้งแต่เรทราคาแบบพันกว่าไปจนถึงหลักหมื่นขายดีที่สุดก็ต้องนาฬิกาสแตนเลสดิสนีย์ที่ฐานแฟนเยอะมากที่เมาส์ยืนหนึ่งเคยขายอันนี้ไปดาลีวอชมีช่วงหนึ่งฮิตมากตอนนี้ก็น่าจะยังฮิตอยู่ราคาไปไกลมากเกือบ สองหมื่น แล้วด้วยรูปทรงด้วยอะไรมันแบบมันเท่อะไรเงี้ยเอ็มเพิ่งขายไปหมดบางคนมีมี budget หน่อยมีเคยซื้อสูงสุดทีเดียวเลยนะสิบเรือนหลายหมื่นแล้วก็มีโปสเตอร์เราก็เล่นงาน original ทั้งหมดค่ะจะไม่ได้มีของที่เป็น new print เป็นงานเก่าที่เก่าหมดเลย ของวินเทจอะแม้มันจะเล็กแต่ว่าในความ niche อะมันกว้างนะมันมีคนที่อยู่ในความ niche นั้นเยอะมากเลยนะส่วนใหญ่ของลูกค้าเอ็มมันจะซื้อไปสะสมส่วนใหญ่เลยนะเป็นวัยรุ่นเกือบหมดเลยก็มีลูกค้าที่เห็นจากรีวิวนักรีวิวในโซเชียลมีเดียมาถึงก็แบบน่ารักมากของจริงไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยอันนี้คือประโยคที่ได้ยินบ่อยมากเลยจัด space อะให้มันมีที่ให้ลูกค้าได้นั่งดูมีลูกค้าหลายคนบอกว่าเออแค่นั่งดูก็ดีใจแล้วคือเราอะอยากให้เขารู้สึกแบบนั้นแหละสมมติเขานั่งแล้วก็ต้องมีของอร่อยทานด้วยเป็นกาแฟขนมอร่อยๆไว้ให้ทุกคนทานค่ะเอ็มไม่เคยสัญญากับลูกค้าว่าอันนี้จะหามาให้ได้นะส่วนใหญ่จะบอกว่าจะพยายามไปหามาให้ถ้าเจอเดี๋ยวจะทักไปอะไรเงี้ยลูกค้าก็รอนะเนื่องด้วยแบบของอ่ะมันไม่ได้มีผลิตแล้วเพราะฉะนั้นเหมือนเราต้องเจอใครสักคนนึงเอามาปล่อย ก่อนที่จะมาทำฉ่ำๆทำเป็นกราฟิกมาก่อนแต่ด้วย scope งานด้วยอะไรมันก็แบบจำกัดเรารู้สึกว่าเรายังไม่สามารถถ่ายทอดความเป็นตัวเองออกมาได้ทั้งหมดหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมลาออกจากงานประจำล่ะแบบทำไมมาทำอย่างนี้ล่ะจริงๆมันเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กแหละที่อยากมี space ของตัวเองที่มีแต่ของที่เรารักของที่เราชอบเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะมองตู้ ของสะสมของเราแค่มองก็รู้สึกดีแล้วอะเอ็มอะเป็นคนที่ทำอะไรด้วยแบบต้องต้องรักอะแล้วพอรู้สึกว่าเออแล้วเราก็เชื่อในสิ่งที่เรารักด้วยแล้วเรามีความพยายามให้คุณค่ากับสิ่งนั้นอะมันไปได้นะเอ็มเชื่อว่ามันทำได้ค่ะ